สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ม Ponix อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูการติดตั้งและสอนวิธีการใช้งานเครื่องชาร์จ Autel Maxi ขนาด 160 กิโลวัตต์ที่จันทบุรีกันครับ ตู้ชาร์จของเรานะครับเป็นรุ่น Autel Maxi Charge นะครับขนาด 160 กิโลวัตต์นะครับแบบ fast charge จะชาร์จเต็มภายใน 30-45 นาทีเท่านั้นนะครับผมก็จะมีระบบการคิดเงินนะครับกับทาง PEA Volta ลงมิเตอร์แยกให้นะครับผม 1 ลูกและมีการลงหม้อแปลงเพิ่มให้ด้วยครับอีก 1 ลูกนะครับผมการรับประกันนะครับก็รับประกันภายใน 2 ปีนะครับผมก็ Ponix ของเราก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับผมตอบโจทย์ให้ลูกค้าทุกรายที่จะลงทุนกับเรานะครับ
Autel Maxi Charger ทนทานทุกสภาพอากาศ ด้วยมาตรฐาน Weather Resistant และมั่นใจได้ในความปลอดภัย ด้วยการตรวจจับถึง 21 รายการ และบริหารจัดการง่ายเพียงปลายนิ้วด้วยแอปพลิเคชัน และระบบคลาวด์อัจฉริยะ ที่ให้คุณกำหนดเวลาและตรวจสอบการใช้ไฟได้แบบ Real Time นอกจากนี้ยังสามารถอัปเดตและวินิจฉัยปัญหาจากระยะไกลได้อีกด้วย Autel Maxi Charger รองรับการชำระเงินที่หลากหลาย ทั้งแอป บัตร RFID บัตรเครดิต และ Mobile Payment ช่วยให้ธุรกิจของคุณสร้างรายได้ได้อย่างไร้รอยต่อ การลงทุนที่คุ้มค่าเพื่ออนาคตของธุรกิจของคุณ
เริ่มต้นการลงทุนในสถานีชาร์จของคุณได้แล้วครับ วันนี้ที่ Ponix ถ้าสนใจติดตั้งหรือต้องการสอบถามติดต่อเราในช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ